เฮ้ย นี่คุณที่นั่งอยู่อ่ะคนนะไม่ใช่หมา
นางโง่ฉันไม่ได้ให้แกสารแหน่จริงๆต่อไปนี้ที่นี่คือบ้านของแก
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยนี่แกจะทำอะไรเนี่ยนะขอทาน
แล้วคุณจะไปไหนคุณจะทิ้งหมาเหรอ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
เฮ้ย เอ้าเฮ้ย อย่าไปไหนนะเดี๋ยวรถชนถ้าเขาไม่ต้องการอ่ะก็อยู่ที่นี่นี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนอ่ะโอ๊ยจะไปไหน เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยว นี่ แกพาฉันมาบ้านใครเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ด่าเอาหรอก เฮ้ย อย่าเห่าดิเดี๋ยวเขาด่า
คัพเค้ก
โอ๊ยเฮ้ยหยุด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 
หาพ่อเร็ว เร็วเร็ว โอ้ยคัพเค้กนี่แกหายไปไหนมาฉันตามหาไปทั่วเลยอะ
เออ
นี่คุณเจอคัพเค้กที่ไหนครับเนี่ย
ฉันเจอที่ถังขยะค่ะ
ฮะ ถังถังขยะเหรอครับ
เสียงดังอะไรคะที่รัก ว้ายคัพเค้ก นี่แกหายไปไหนมาเนี่ยแกรู้ไหมว่าโมเดลเป็นห่วงแกมากขนาดไหน
คุณจะทิ้งหมาเหรอ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม แก
เขาเป็นคนเจอคัพเค้กเองอะครับคุณครับผมจะตอบแทนคุณยังไงดีครับเนี่ย
เออไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ ถ้างั้นฉันไปก่อนนะคะคัพเค้ก ฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย
คัพเค้ก
นี่ค่ะ เอ๊ะไม่ต้องตามมาแล้วนะอยู่บ้านนี่แหละดีแล้วเข้าใจไหม
เอ่อ คุณครับ คือคุณไม่ต้องไปไหนหรอกครับคุณอยู่ด้วยกันที่นี่แหละ
เดี๋ยวคะ นี่คุณพูดอะไรคะมันเป็นขอทานที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าด้วยซ้ำ
ไม่หรอกนะครับ เพราะว่าคัพเค้กเนี่ยชอบเขาจะตายครับ ถ้าให้เขาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาจะได้ดูแลคัพเค้กได้ด้วยไงครับเอ่อคุณว่าไงครับถ้าผมจะจ้างคุณให้ดูแลเขาที่นี่ คุณจะได้มีบ้านอยู่แล้วก็มีข้าวให้กินคุณจะได้ไม่ต้องออกไปนอนข้างถนนอีกครับ
แล้วถ้ามันเป็นโจรล่ะคะ
ไม่หรอกครับบังเอยดูครับเค้กท่าทางเนี่ยชอบเขานะครับถ้าเค้กชอบใครเนี่ยคนนั้นต้องเป็นคนจิตใจดีแน่นอนครับ ว่าไงครับคุณเอ่อคุณจะปฏิเสธผมไหมนะถือว่า สงสารครับเค้กก็ได้ครับเอ่อผม ชื่อโมเดลนะครับ ยินดีที่เรารู้จักครับ
ฉันชื่อบิวนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ตกลงนะครับ
ตก ตกลงค่ะ เพราะรอยยิ้มของเขาทำให้ฉันเผลอตอบตกลงโดยไม่รู้ตัว แย่แล้ว นี่ฉันกำลังตกหลุมรักผู้ชายคนนี้เหรอเนี่ย
ฉันชื่อเอิง เป็นแฟนโมเดล แกอย่าปากพร่อยนะ เมื่องั้นแกเจอดีแน่
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณตามผมมาข้างในเลยครับ เอ้าเอยคุณมาก็ดีเลยอ่ะ ผมมีอะไรให้คุณดู
นี่มันอะไรกันคะ
เอ้า นี่นี่มันคือ จี พี เอส ไงเอิงเดี๋ยวผมว่าจะเอา จี พี เอส เนี้ย เอาไปติดให้คัพเค้กมันอ่ะ คุณว่าดีไหมเผื่อว่าเจ้าคัพเค้กอะมันหลงออกไปนอกบ้านอ่ะ ผมก็จะได้รู้ตำแหน่งมันไง
แล้วนี่จะมีแขกมาบ้านเหรอคะ ทำไมมีจานตั้งหลายใบ
เออ คุณชอบไหมครับชุดน้องสาวผมเองอะเธอแต่งงานแล้วก็แยกบ้านออกไปแล้วอะ
ชอบค่ะ ชุดสวยมากเลยค่ะ
ดีเลยครับงั้นเดี๋ยว เรามาทานข้าวกันดีกว่า
อะไรนะคะ นี่คุณจะให้นางขอทานตัวเหม็นนี่ กับไอหมาจากกองขยะนั่งร่วมโต๊ะกับเราอย่างนั้นเหรอคะ ได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปเอง
เอ้ยเดี๋ยวก่อน แปลกจัง เอิงเอยรู้ด้วยเหรอว่า คัพเค้กอยู่ที่กองขยะของผู้หญิงคนนั้นอะ
เราเหม็นเหมือนกองขยะจริงๆด้วยอ่ะ
คุณเข้ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
แฟนคุณพูดถูกค่ะ ที่ บอกว่าฉันเหม็นเหมือนกองขยะ ฉันเลยคิดว่าฉันควรไปอยู่ในที่ของฉันอะ
แล้ว คุณจะนั่งตรงนี้ใช่ไหม งั้น งั้นผมก็จะนั่งกินข้าวคุณตรงนี้แหละ
ผู้ชายคนนี้คือชายในฝันที่ฉันอยากเจอมาตลอดชีวิต ไม่นึกเลยว่ากรรมเทพของฉันเนี่ยจะเป็นน้องหมาตัวนั้น
คุณ นี่เดี๋ยวผมให้ดูอะไร นี่คือรูปผมกับคัพเค้ก คุณเชื่อป่ะ ผมมารักคัพเค้กมากเลยนะ คัพเค้กอะถือว่าเป็นเพื่อนแท้ของผมเลยนะ เวลาที่ผมเศร้าหรือเสียใจอะไรเนี่ย คัพเค้กเขาจะคอยปลอบผมตลอดเลยอะ หน้าหน้าผมมีอะไรติดเหรอคุณ
อ๋อ เปล่าค่ะ ฉันแค่คิดว่าคนที่รักสัตว์อ่ะคือคนที่จิตใจดีเหมือนกับคุณอ่ะ
งั้น ก็คุณด้วยสิ เพราะว่า ถ้าคุณไม่จิตใจดีอะคัพเค้กเขาก็คงไม่ติดคุณขนาดนี้หรอก
ฉันแค่รู้สึกว่า ไม่อยากให้ใครเนี่ยมานอนข้างถังขยะเหมือนกับฉัน เพราะฉันรู้ไงคะว่าการที่เรานอนข้างถังขยะเหม็นๆอ่ะมันเป็นยังไง ฉันเลยไม่อยากให้ใครเนี่ยมานอนข้างถังขยะแบบฉัน ฉันเข้าใจมันดีค่ะ
ถ้างั้นต่อไปนี้ คุณไม่ต้องไปนอนแบบนั้นอีกแล้วนะ เพราะว่าคุณจะอยู่ที่นี่ กับคัพเค้ก แล้วก็ กับผม
คัพเค้ก คัพเค้กไปไหนอะคะ เมื่อกี้คัพเค้กยังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยคุณ หรือว่า คัพเค้กจะหลุดไปนอกบ้านอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยซวยแล้วแล้วผมยังไม่ได้ติด จี พี เอส ให้คัพเค้กเลยอะคุณ
คัพเค้ก
คัพเค้ก
คัพเค้ก คัพเค้ก
คัพเค้ก คัพเค้กลูก
คัพเค้ก
คุณเจอไหม
ไม่เจอเลยค่ะ
ทำไมอะคัพเค้กหนีออกไปอีกแล้วทำไมเป็นแบบนี้ไม่ได้อะ คัพเค้ก
ที่รักฉันกลับมาแล้วค่ะเมื่อกี้ฉันงี่เง่าไปหน่อยคุณอย่าโกรธเลยนะคะ แล้วทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้คะทำไมไม่เข้าไปนั่งในบ้าน
คัพเค้กสิหนีออกไปจากบ้านอีกแล้วอะคุณพวกผมก็ตามหาทั่วบ้านแล้วก็หาไม่เจออะ
อะไรนะคะแล้วไหนคุณบอกว่าคุณจ้างนางนี่มาดูแลคัพเค้กแล้วไง ไงนางขอทานดูแลหมายังไงหมาถึงหนีออกจากบ้านไปได้อะแกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ
คุณเอิงเอยพูดถูกค่ะ ฉันมันไม่ได้เรื่อง ดูแลคัพเค้กไม่ได้ จนคัพเค้กหลุดหายไปอะค่ะ
งั้นแกก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ที่นี่ละไปเปลี่ยนชุดซะ แล้วก็ใส่หัวออกไปได้แหละฉันไล่แกออก
หิวจังเลยอ่ะ ไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอ โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย คัพเค้ก เอ้ย ทำไมตัวแกเลอะโคลนแบบนี้อะ แถวนี้ก็ไม่มีบ่อน้ำนี่หว่า อ๋อ มี แต่มันก็ไกลบ้านแกมากเลยอะ นี่คัพเค้ก แกบอกมาเลยนะว่าใครพาแกมาเนี่ย
เมื่อกี้ฉันงี่เง่าไปหน่อยคุณอย่าโกรธฉันเลยนะ
คุณเอิงเอย คัพเค้ก เราต้องไปหาคุณโมเดลกัน ไปเร็ว
คัพเค้ก เมื่อไหร่คุณจะกลับมานะ
เดี๋ยวคะเราสองคนก็คบกันมานานแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณควรจะขอฉันแต่งงาน
แต่งงานเหรอเรื่องนี้เอาไว้ก่อนได้ไหมเอิงเอย ผมอยากตามหาคัพเค้กให้เจอก่อนนะ
อะไรอะไรก็คัพเค้กคัพเค้กคุณเห็นฉันเป็นตัวอะไรคะ ยิ่งฉันคบกับคุณนานเท่าไหร่ ผู้คนก็ยิ่งว่าฉัน คุณต้องรับผิดชอบนะคะเดล
คัพเค้ก คัพเค้ก
นี่แกมาได้ไงเนี่ย
คัพเค้กแกหายไปไหนมาเนี่ยรู้ไหมว่าฉันคิดถึงแกมากๆเลยนะ คุณช่วยตามหาคัพเค้กให้ผมเหรอครับคุณไปเจอคัพเค้กที่ไหนมาครับ
คัพเค้กน่าจะหลงไปที่ทุ่งนาค่ะ ดูตัวสิคะ มีแต่โคลน
จริงด้วยอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะครับทุ่งนาอยู่ไกลจากที่นี่มากเลยนะครับว่าแต่คัพเค้กไปได้ไงครับเนี่ย
คงมีคนพาคัพเค้กไปอะค่ะ
อย่ามามองหน้าฉันนะ แกนั่นแหละที่พาคัพเค้กไปแกเอาขนมล่อไอ้หมานี่สิแล้วก็พามันขึ้นรถไปใช่ไหม
คนที่ล่อเนี่ยคือคุณค่ะ ไม่ใช่ฉัน นี่ไงคะหลักฐาน
โมเดลคะอย่าไปเชื่อมันนะคะ มันก็แค่ขอทานอะเชื่อถือไม่ได้หรอก
ผมคิดไว้แล้วล่ะ ผมคิดมาตลอดเลยอะว่าถ้าผมจะแต่งงานอะผู้หญิงคนนั้น ต้องรักและเอ็นดูคัพเค้กมากๆอะ ซึ่งคุณไม่ได้รักและเอ็นดูคัพเค้กเลยอะเอิงเอย เพราะฉะนั้นอะ เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้เอิงเอย ผมให้เวลาคุณสามวิ ออกไปจากบ้านผมซะ ถ้าคุณไม่ออกผมจะแจ้งตำรวจมาจับคุณข้อหาบุกรุกบ้าน
โมเดล
ออกไปสิ
งั้นไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวครับคุณบิว คุณ อย่าไปไหนเลยนะครับ คุณ ช่วยอยู่ที่นี่กับผมดูแลคัพเค้กด้วยกันได้ไหมครับ เพราะว่า คัพเค้ก เขาเลือกคุณเป็นเจ้านายของเขาแล้วอะครับ คุณอย่าทำให้คัพเค้กเสียใจเลยนะ
อืมคัพเค้กเสียใจ แล้วคุณเสียใจไหมคะ
เสียใจสิครับ ผมก็เสียใจไม่แพ้คัพเค้กแหละ เพราะว่า ผมกับคัพเค้กอะ ตกหลุมรักคุณไปแล้วไง ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยน่าทานมากๆเลยอะค่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวโครงไก่สูตรพิเศษใส่ไข่สองชามค่ะ
ได้เลยครับ เอาเส้นอะไรดี ไอริส
ไอ
เราเลิกกันเถอะไอริส
ไม่นะไอเขาทำอะไรผิดอ่ะทำไมไอถึงบอกเลิกเขาอ่ะ
ปล่อย ไอริสไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้น แต่แค่ไอริสยังไม่ใช่ ขอโทษนะไอริส
ไอริสลูก
พ่อค่ะ ไอเขาทิ้งหนูไปแล้วค่ะ
ปล่อยมันไปเถอะลูก คนเห็นแก่เงินแบบมันไม่สมควรจะอยู่ในชีวิตลูกต่อไป
พ่อหมายความว่าไงคะ
ไอ้หมอนั่น มันมาขอเงินพ่อหนึ่งล้านบาท พ่อเห็นว่ามันคบลูกเพื่อผลประโยชน์ พ่อก็เสนอมันไปว่า ถ้ามันเลือกหนึ่งล้านบาทเพื่อให้ลูกเลิกกับมัน สุดท้าย มันก็เลือกเงิน แล้วก็ทิ้งลูกไป
ไม่เจอกันเป็นปี สบายดีนะ
ฉันสบายดี สบายมากด้วยตั้งแต่เลิกกับนายไปอ่ะ
ไอริสคือเรื่องนั้น
ก็เหมือนที่พ่อฉันพูด เราสองคนมันคนละชั้นกันเอาก๋วยเตี๋ยวไปเสิร์ฟฉันกับเพื่อนด้วยเดี๋ยวไปนั่งรอที่โต๊ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าก๋วยเตี๋ยวที่เลขาเธอซื้อมาฝากทุกวันตลอดระยะเวลาหนึ่งปีจะเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านแฟนเก่าเธออะ
นั่นนะสิ หายหน้าหายตาไปเป็นปีที่แท้ก็มาเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่เอง
ออกอาการขนาดเนี้ยแสดงว่าแกยังรักไอซ์อยู่ใช่ไหมล่ะ
ฝัน หุบปากไปเลยนะคนเลิกกันไปเป็นปีละจะยังรักกันอยู่ได้ยังไง
แน่ใจนะ
แน่ใจสิ ผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาเลือกเงินไม่ได้เลือกฉัน ทำไมฉันยังต้องรักผู้ชายแบบนี้อยู่ด้วย
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ได้แล้วครับ เออคือไอริส ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ไอขอคุยด้วยหน่อยดิ คือเรื่องเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว
ไม่ ฉันไม่สะดวก ฉันมากินก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้อยากมานั่งรื้อฟื้นความหลังกับใคร หมอนั่น อยากจะพูดอะไรกับเรากันแน่นะ โอ๊ย แย่ลิศเรื่องมันก็จบไปตั้งนานแล้วจะอยากรู้ไปทำไมเนี่ย
ไอริสเป็นไรเหรอลูก
พ่อคะ หนูไปเจอไอซ์มาค่ะ
อะไรนะ โอ๊ย
อุ้ยคุณพ่อ
แล้วมันพูดกับลูกว่าไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะพ่อ แค่เจอกันโดยบังเอิญค่ะ
ไอริส ลูกไม่ได้รักมันแล้วใช่ไหม
เขาทิ้งหนูไปนะคะพ่อ ต่อให้หนูจะยังรักหรือไม่รักเขา มันก็ไม่ได้สำคัญแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้รักหนูแล้วค่ะ
แล้วลูกไปเจอมันอยู่ที่ไหน
พ่อจะอยากรู้ไปทำไมอะคะ พ่อจะไปทำอะไรเขาคะ
พ่อไม่ได้ทำอะไรมันหรอก บอกพ่อมา ว่ามันอยู่ที่ไหน ไอ้ไอ้
คุณ
แกย้ายร้านก๋วยเตี๋ยวของแกไปขายที่อื่นซะ ไปขายในที่ที่มันไกลหูไกลตาลูกสาวฉันถ้าไม่งั้น จะหาว่าฉันไม่เตือน
ไม่ครับ ผมไม่ไปไหนทั้งนั้น คุณเลิกข่มขู่ผม เหมือนที่เคยทำเมื่อหนึ่งปีก่อนได้แล้วนะครับ
นี่นะที่ข่มขู่แก แกคงเลยมาแล้วสิว่า แกเลือกเงินหนึ่งล้านบาทนั่น แล้วก็เลิกกับลูกสาวฉันเอง
คุณเข้าใจผิดแล้วเหรอครับ ที่ผมยอมเลิกกับไอริส เพราะว่าตอนนั้น ผมไม่อยากให้คุณพาไอริสไปต่างประเทศไงครับ และตอนนั้น ผมยอมรับนะครับ ว่าผมไม่มีอะไรเลย ผมเลยยอมปล่อยเธอไป ส่วนเรื่องเงินหนึ่งล้านบาทที่ผมรับจากคุณมา ผมคืนให้คุณแล้วนะครับ
นี่ นี่แก
ตอนเนี้ย ผมไม่ใช่คนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ผมมีพร้อมทุกอย่างแล้ว แล้วก็มีมากกว่าหนึ่งล้านบาทด้วยซ้ำผมพร้อมนะครับที่จะทวงไอริสคืน
แก โอ๊ย
เฮ้ยคุณพ่อครับ คุณพ่อเป็นอะไรครับ เดี๋ยวผมพาไปหาหมอเองครับ คุณพ่อครับ ใจเย็นครับ ค่อยๆเดินครับ คุณพ่อครับ
พ่อ
ไอริสลูกพ่อ พ่อไม่เป็นอะไรแล้ว
ผมจ่ายค่ารักษาพยาบาลและค่ายาให้คุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
แก แกมาช่วยฉันทำไม
ก็เพราะว่าคุณพ่อ คือพ่อของไอริสเองครับ แล้วตอนนี้ คุณพ่อก็ติดหนี้บุญคุณผมอยู่นะครับ
แก ที่แกทำแบบนี้ แกต้องการอะไรฮะ
ผมบอกคุณพ่อไปหมดแล้วนะครับและตอนนี้ ผมก็อยากให้คุณพ่อ พูดความจริงกับไอริสครับ
ความจริง ความจริงอะไรอะคะคุณพ่อ
คือ พ่อ
ใจคอคุณพ่อเนี่ย กะจะโกหกไอริสไปจนตายเลยเหรอครับ คุณพ่อครับ ตอนเนี้ย ผมพร้อมที่จะดูแลไอริสแล้วนะครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ ฉันงงไปหมดแล้วอะ
ไอริส พ่อขอโทษ ที่เจ้าไอยอมเลิกกับไอริสเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว มันเป็นความผิดของพ่อเอง
ผมขอร้องเลยครับคุณพ่อ ผมกับไอริสเรารักกันครับ คุณพ่ออย่าพาไอริสไปเมืองนอกเลยนะครับ
ถ้าแกไม่อยากให้ลูกสาวฉันไปเมืองนอก แกก็ต้องเลิกกับลูกสาวฉันซะ
คุณพ่อ
แกไม่ต้องเรียกฉันว่าพ่อ และแกก็ไม่มีทางที่จะได้มาเป็นลูกเขยของฉัน ไอ้คนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างแกเนี่ยอย่าหวังเลยว่าจะได้แต่งงานกับลูกสาวของฉัน
เพราะอะไรเหรอครับ เพราะผมมันจนเหรอครับ คุณพ่อถึงไม่ยอมรับเป็นตัวผมอ่ะ
ใช่นะสิ ไม่มีพ่อคนไหนเราที่ยอมให้ลูกลำบาก แล้วมาอยู่กับคนที่มันไม่มีอะไร ลูกสาวของฉันน่ะต้องคบกับคนที่มันมีฐานะเดียวกัน ที่เขาเนี่ยจะสามารถดูแลลูกสาวฉันได้แต่ถ้าแกรักเขาจริงเนี่ย แกก็ต้องยอมปล่อย และอย่ารั้งเขาไว้ให้มาลำบากอยู่กับแก แกฟังนะ ถ้าแกยอมเลิกและไปจากชีวิตของลูกสาวฉัน ฉันก็จะไม่พาลูกสาวฉันไปเมืองนอก และฉันจะให้เงินแกอีกหนึ่งล้านบาท
ตกลงครับ
ที่แท้ แกมันก็เห็นแก่เงินนี่แหละ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
ไอริส พ่อขอโทษ ที่พ่อทำไป พ่อก็อยากจะปกป้องลูก พ่อแค่อยากให้ลูกมีความสุข
ไอริส ที่ผมบอกเลิกคุณไป ไม่ใช่ว่าผมไม่รักคุณนะ แต่เป็นเพราะ ผมรักคุณมาก ผมถึงยอมเลิกกับคุณในตอนนั้น
ไม่จริงอะ ถ้านายรักฉันจริง ทำไมนายต้องเลือกเงินหนึ่งล้านด้วย
เพราะนั่นเป็นวิธีเดียว ที่จะทำให้ผมมีทุกอย่าง และสามารถกลับไปหาคุณได้อีกครั้ง ผมรับเงินหนึ่งล้านบาทนั้นมา เพื่อลงทุนเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว สร้างเนื้อสร้างตัว จนสามารถเลี้ยงดูคุณได้ และกลับมาหาคุณได้อีกครั้งหนึ่ง และตอนนี้ เงินหนึ่งล้านบาทนั้นน่ะ ผมก็ได้คืนคุณพ่อคุณไปแล้ว ไอริส ไม่มีวันไหนเลยนะ ที่ผมไม่รักคุณ
ไม่จริงอะ ถ้านายยังรักฉันอยู่ ทำไมนายถึงต้องหายไปเลย ไม่ส่งข่าวข่าวมาหาฉันบ้าง
ใครบอกว่าผมหายไปเลย ผมห่วงใยคุณ ในแบบของผม ในพื้นที่ของผม เท่าที่ผมจะทำได้
คุณครับคุณครับ คุณเป็นเลขาของคุณไอริสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมฝากก๋วยเตี๋ยวนี้ไปให้คุณไอริสได้ไหมครับ บอกว่า คุณเป็นคนซื้อให้ก็ได้นะครับ ผมรับประกันเลยนะครับ ว่าเจ้านายของคุณเนี่ยชอบก๋วยเตี๋ยวนี้แน่นอนครับ
โอเคค่ะ ฉันเนี่ยกำลังทำคะแนนเอาใจคุณไอริสอยู่พอดีเลย
ดีเลยครับ งั้นทุกเช้าผมจะเอาก๋วยเตี๋ยวนี้มาให้คุณนะครับ
ค่ะ คุณไอริสคะ ฉันซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากค่ะ ลองชิมดูสิคะ
อุ้ยบิวรู้ได้ไงเนี่ยว่าฉันชอบทานก๋วยเตี๋ยว กำลังหิวอยู่พอดีเลยอะ อืมหอมด้วยอะก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยโครงไก่น่ากินจัง อืมอร่อยมากเลยอ่ะซื้อมาจากไหนเนี่ยบิวต่อไปเนี้ยซื้อมาให้ฉันทานทุกวันเลยนะ
ค่ะ
ที่แท้นายก็ตั้งใจฝากก๋วยเตี๋ยวมาให้ฉันกินทุกวันอย่างนั้นเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆที่คุณได้กินทุกวันน่ะ มันก็คือความรักของผมที่ส่งให้คุณทุกวันไม่เคยขาด คุณรู้ไหม ที่ผมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะก็เพราะคุณเลยนะ เพราะว่าผมรู้ ว่าคุณน่ะ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก คุณคือแรงบันดาลใจให้ผมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เลยนะ ถ้าเนี่ย ไม่ได้เรียกว่าความรัก แล้วมันจะเรียกว่าอะไรล่ะ
ไอ้ ขอบคุณนะ ที่นายทำให้ฉันรู้ว่า นายไม่เคยทิ้งฉันไปไหนเลย
แกทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวฉันขนาดนี้ ฉันยอมแกแล้วละ ฉันยอมในความรักที่แกมีต่อลูกสาวฉันแล้วจริงๆ ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ขัดขวางความรักของแกอีกต่อไป
จริงเหรอครับคุณพ่อ ขอบคุณมากนะครับ ถึงผมจะต้องรอเป็นปี กว่าคุณพ่อจะยอมรับในตัวผม แต่มันก็คุ้มแล้วแหละครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมมีทุกอย่างแล้วและผมจะไม่ทำให้ไอริสลำบาก ผมสัญญาครับ